ยังอยู่อีกเหรอ ฮะ ยังไม่ไปอีกเหรอ 8 ปีแล้วนะเฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้เราจะมาแนะนำหนังน่าดูกันในช่วงฮาโลวีน นั่นก็คือหนังเรื่อง Halloween Ends ปิดฉากฮาโลวีน แน่นอนว่าแฟรนไชส์หนังสยองขวัญในตำนานอย่างฮาโลวีนเนี่ย ก็เดินทางมาถึงจุดจบแล้วในตอนนี้ นี่คือการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างรอรี่และไมเคิลไมเยอร์ ก็เป็นเรื่องราวผ่านไป 4 ปีหลังจากเหตุการณ์จากภาคที่แล้ว รอรี่ได้มาอาศัยอยู่กับหลานสาวอลิสัน และกำลังเขียนบันทึกชีวิตเรื่องราวความทรงจำของเธอ แล้วเธอก็ไม่ได้พบกับไมเคิลไมเยอร์อีกเลย โดยหลังจากที่เธอปล่อยให้ปีศาจร้ายอย่างไมเคิลครอบงำมานานหลายทศวรรษ เธอก็ตัดสินใจปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธและความกลัว พร้อมกับยอมรับชะตากรรมแห่งชีวิต จนกระทั่งชายหนุ่มที่ชื่อคอรีคันนิงแฮมได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าเด็กที่เขารับดูแลเป็นพี่เลี้ยง ก็เกิดเป็นการจุดชนวนความรุนแรง และหวั่นกลัวในพื้นที่มากยิ่งขึ้น และมันก็ทำให้รอรี่ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้าย ที่เธอไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป บอกเลยว่าสมการรอคอยเป็นหนังปิดตำนานความสยองที่เป็นจุดจบของเจ้าไมเคิลไมเยอร์ที่โคตรมันและโคตรสนุก และยังพกความโหดมาให้คนดูได้เสียวไส้กันแน่นอน ใครที่เป็นแฟนหนังสยองขวัญในตำนานอย่างฮาโลวีนก็ไม่ควรพลาด Halloween Ends ปิดฉากฮาโลวีนวันนี้ในโรงภาพยนตร์